อันนี้ก็เป็นทางที่จะไปเมืองเลยนะคะ พวกเราเริ่มเดินทางจากอำเภอผาขาว ไปที่เมืองเลยนะคะ เพื่อพาวิต้าชาแนลเนี่ยไปเล่นจักรยานนะคะ แล้วก็ไปทำธุระที่เมืองเลยนะคะ ถนนหนทางก็จะประมาณนี้นะคะกำลังทำอยู่นะคะ บรรยากาศกำลังดีเลยช่วงเย็นๆ ที่บ้านเรากับที่เมืองเลยมันห่างกันประมาณสักแปดสิบโลนะคะ นี่ เดี๋ยวไปดูกันว่าพวกเราไปทำอะไรกันมั่ง ไปกันค่ะ นี่นะคะ วันนี้เราก็มาถึงเมืองเลยกันแล้วนะคะ เป็นสวนสาธารณะสวนสาธารณะนะคะ กุดป่องนะคะ นี่ เราพาวิต้าชาแนลนะคะ มา มาปั่นจักรยานนะ เดี๋ยวเราจะดูกันว่าปั่นจักรยานกันที่ไหน นี่มันมีลาน extreme อยู่นะคะ อยู่ที่จังหวัดเลยนะ นี่ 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 อันนี้เพื่อนวิต้านะคะ ชื่อว่าเอิร์ธนะคะ วิต้า bye bye หน่อย เป็นไงมั่ง เป็นไงกันมั่ง สนุกไหม ไปไหนกันมา ฮะ ไปเติมลมที่ไหน ปั๊มไหนอ่ะ อืม โอเค โอเค ไป เล่นต่อเลย เฮ้ย
ถ่ายสีเขียวลงมาเล่น
นี่ อันนี้นะคะ เป็นลาน extreme นะ นี่ อยู่ตรงนี้เลย มาเล่นสเก็ตบอร์ดก็ได้ มาออกกำลังกายก็ได้ อืม มันจะมีสวนสาธารณะอยู่ข้างหลังนี้ ข้างหลังทางนี้ อืม มาวิ่งออกกำลังกายได้ นี่ก็ตรงนี้ จะมีคนวิ่งอยู่ข้างหลัง จะมีเครื่องออกกำลังกายอะไรให้ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสนาม เอ่อ แบดเทนนิสนะคะ เป็นสนามเทนนิส ข้างในนั้นแบดมินตัน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่เล่นบาสเกตบอล เป็นสวนสาธารณะกุดป่อง จังหวัดเลย มาดูกันว่าวันนี้ช่อง khonthaibaan เราจะไปทำอะไรกันมั่งนะ มันวันวันหนึ่งก็จะชีวิตก็จะวนๆอย่างเงี้ย ทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตวนๆไป เดี๋ยวเราไปดูกัน ไปดูกัน ว่าจะเป็นยังไง ไปดูตรงสวนสาธารณะกัน เดี๋ยวจะพาเดินไป นี่นะคะ นี่นะ เป็นตึกนะ ศูนย์บริการส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะคะ นี่ที่จังหวัดเลย เราก็อยู่ที่จังหวัดเลยกัน เราก็จะถ่ายให้ดูว่าเออเมืองเลยมีอะไรมั่ง แล้ววันวันหนึ่งเนี่ยเราไปทำอะไรกันมั่ง อ่า อืม ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ประมาณนี้ วันศุกร์ก็จะมีถนนคนเดินตรงนี้นะคะ นี่ ถนนคนเดินอยู่ตรงนี้ วันศุกร์ นี่ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะ คนมาออกกำลังกาย อืม เทศบาลเมืองเลยนะคะ นี่ มีริมแม่น้ำ บรรยากาศกำลังดีนะคะ เย็นๆประมาณสัก ตอนนี้ หกโมงเย็นละ หกโมงครึ่งแล้ว แต่ก็ยังไม่มืดนะ เป็นสวนสาธารสวนสาธารณะกุดป่องนะคะ นี่ อยู่ที่เมืองเลย ก็เมืองเลยนี่ก็เป็นเมืองน่าอยู่นะคะ นี่เราเดินวนๆไปตรงนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดู สามารถมาออกกำลังกายได้ นี่ ก็จะมีทุกๆคนเขามาออกกำลังกายกัน นี่ มีเครื่องออกกำลังกายกัน ตรงนี้ นี่ ที่นี่อากาศดีมากๆเลยนะคะ ไม่ไม่เหมือนในเมืองนะ บรรยากาศอากาศเนี่ยดีสุดๆเลยที่เมืองเลย แล้วก็เราชีวิตเราก็แบบ slow life อ่ะ เป็นไปแบบช้าๆไม่ต้องรีบ ก็จะมีคนมาวิ่งออกกำลังกายนะคะ มีมีเยอะเหมือนกันช่วงเย็นๆจะมีมาทุกวันเลย อืม บรรยากาศดีค่ะที่นี่บรรยากาศดีมาก นี่จะมีป้ายบอกไว้อยู่ว่า พลเอกอาทิตย์กำลังเอกอ่าน่าจะเป็นพลเอกอาทิตย์กำลังเอกเป็นคนสร้างนะคะ นี่ บรรยากาศดีมากที่นี่ ใช้ชีวิตแบบ slow life เดี๋ยวมาดูว่าคืนนี้เราจะไปกินอะไรกัน ก็ใช้ชีวิตวนๆไปอย่างเงี้ยค่ะ ชีวิตวนๆไป เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าคืนนี้เราจะไปกินร้านไหนต่อ ในที่เมืองเลยที่เราไปกันประจำนะ แล้วก็เออ โอเคอะไรเงี้ย เดี๋ยวคอยดูกัน พอตกช่วงเย็นๆเนี่ยมันจะมีลานพญานาคนะคะ นี่ตรงนี้ลานพญานาคตรงนี้ แล้วก็มีแม่น้ำตรงนี้ นี่ขวามือนี้จะเป็นแหล่งที่กินเลย มีขายของร้านอาหารเต็มไปหมดเลย มีหลายร้านนะคะ มากมายให้เราเลือกกินกันได้เลย นี่ มาเดินมาชมมาเลือกมากินกันได้เลย ก็จะมีพวกนักเรียนนักศึกษาแล้วก็คนในจังหวัดเลยเนี่ยมากินที่นี่ มันก็มีหลายที่นะคะ แล้วแต่ใครจะไปตรงไหน แต่เราอยู่ใกล้ตรงนี้เราก็มากินแถวนี้ ฝั่งตรงข้ามนู้นก็จะมีสเต็กลุงหยิกนะคะ นี่ มาลองเดินหาอะไรกินกันดูนะคะ อย่างเราวันนี้เราก็มาลองยำยำเสียบไม้ ไส้กรอกร้านนี้ก็อร่อยนะคะ เขาทำ เขาทำน่ากินมากๆเลย ไส้กรอกน่ากินมาก นี่ เงาเงาเลย มื้อนี้ลองของบ้านๆ ไส้กรอกเสียบไม้แล้วก็ยำเสียบไม้นะคะ <laughs> ลองดูกัน อันนี้ก็เป็นหอยทอดกระทะร้อนนะคะ ของคุณนัทนะคะ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ khonthaibaan นะคะ ว่าจะพาไปที่ไหนกันอีก ปิดท้ายมื้อค่ำกันที่เลาะเลย